นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องถ้าเราเจอคนที่พูดไม่รู้เรื่องอย่างน้อยเราควรตั้งใจฟังก็ยังดีข้อความทวิตจาก Johann Hari ได้เขียนข้อความไว้ว่าสิ่งที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตคือการที่เราพบเจอผู้คนที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างจากเราโดยสิ้นเชิงและเขาเหล่านั้นพูดจาโผงผางและดูรุนแรงอย่างมากเกี่ยวกับสิ่งที่เขากำลังพูดอยู่แล้วชีวิตจะรื่นรมมากยิ่งขึ้นถ้าหากเราใส่ความเป็นกันเองในขณะที่เราตอบโต้กับเขาด้วยท่าทีของความใคร่รู้และมีความจริงใจจริงๆที่จะฟังเรื่องราวเหล่านั้นข้อความทวิตนี้มาทำให้ผมฉุกคิดได้ว่าถ้าเกิดสมมุติเราสามารถที่จะเพิ่มความสุขในการสนทนากับคนที่ไม่น่าจะสนทนาด้วยเลยนั่นอาจจะเป็นเหตุผลหรือเปล่าว่าเราควรที่จะปรับ mindset ของเราสักนิดนึงการปรับตัวเนี่ยก็จะเป็นพื้นฐานมนุษย์ทุกๆคนอยู่แล้วที่เราจำเป็นจะต้องทำหลายคนไม่ชอบการปรับตัวหลายคนหลีกหนีที่เราจะต้องเจอปัญหาต่างๆนานาแต่ผมกล้าพูดได้เลยว่าคุณไม่สามารถหลีกหนีคนที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างจากคุณได้หรอกมันนี่วันนั้นเลยเราทุกคนกำลังอยู่บนสังคมสิ่งหนึ่งที่ผมปรารถนาให้ทุกคนทำนั่นก็คือเราพยายามลองนั่งไปในใจของคนคนนั้นดูดีไหมลองเข้าใจเขาเหล่านั้นอย่างสิ่งที่เขาเป็นอย่าพยายามเอาสิ่งที่เขาเป็นมาสวมบทบาทให้เราอยากให้เขาเป็นอย่างอื่นหน้าที่ของเราก็คือมองเขาตามสิ่งเขาเป็นเท่านั้นแล้วมันอาจจะทำให้เราเข้าใจเขาในสิ่งเขาเป็นจริงๆผมไปตั้งคำถามขึ้นมาว่าเราอาจจะเลือกผู้คนที่เราจะพบเจอไม่ได้และเราสามารถเลือกท่าทีในการตอบโต้เขาเหล่านั้นได้และนี่คือความเป็นจริงอย่างยิ่งที่เราสามารถที่จะเลือกการตอบโต้ของบุคคลคนหนึ่งที่เขาจะสนทนากับเราได้อย่างราบรื่นหลายครั้งที่เราหลงลืมไปว่าสิ่งที่เราเลือกทำนั่นก็คือสิ่งที่เราจะตอบสนองต่อสิ่งที่มันกระทำต่อเราไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหน้าที่เราทุกๆคนก็คือมีสติเรียนรู้และก็ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณให้ได้เร็วที่สุดการที่คุณกำหนดบทสนทนานี้นั่นหมายความว่าคุณควรที่จะรับมือบทสนทนานี้ได้อย่างไรแน่นอนเราอาจจะเจอผู้คนที่ไม่เคยเจอเราจะต้องทำงานกับผู้คนที่เราไม่เคยทำงานด้วยแต่นั่นแหละการที่เราไม่รู้จักนั่นหรอจึงจะเป็นปัญหาและอุปสรรคที่แท้จริงผมมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดสมมติเราไม่รู้จักใครสักคนหนึ่งสิ่งที่เราอยากรู้จักเขาเหล่านั้นคือตั้งใจฟังสิ่งที่เขากำลังพูดกำลังคุยและกำลังสนทนากับเรานั่นแหละมันจะช่วยให้เรามีความรู้สึกที่ดีหรือแย่มากขึ้นและทำให้เราเนี่ยเข้าใจสิ่งที่เขากำลังสื่อสารรวมถึงเราสามารถจะตีความได้ด้วยว่าเขาเป็นคนยังไงจากเรื่องที่เขากำลังชวนเราคุยหรือกำลังเล่าเรื่องราวเหล่านั้นต่อชีวิตของเขาเราจึงจำเป็นจะต้องเปิดโอกาสให้กับผู้คนให้เขาได้พูดให้เขาได้สนทนาเพื่อให้เราเห็นความคิดที่แตกต่างจากเขาเหล่านั้นนี่แหละจึงเป็นการให้เรารู้จักเขามากขึ้นแต่มันจำเป็นจะต้องตั้งใจฟังให้มากที่สุดเท่าที่มากได้รวมถึงสวมรองเท้าเดี่ยวเขาแล้วก็สวมแว่นตาเดี่ยวเขาด้วยเช่นกัน ชีวิตไม่ใช่สมการที่ตายตัว มันสามารถดิ้นได้ตลอดเวลา และนั่นคือศิลปะของการใช้ชีวิตอย่างไรให้มีความสุข ถ้าเกิดสมมติเราอยากจะใช้ชีวิตให้มีความสุข มีความจรรโลงใจมากที่สุดเนี่ย ผมก็แนะนำได้เลยว่านั่นคือหน้าที่ที่ทุกคนพึงกระทำ มันคือความสุขที่เราไม่ต้องไปตัดสินใคร ไม่ต้องไปบอกว่าเขาควรฟังเราพูด ไม่ต้องไปชี้นิ้วสั่งใครหรือบังคับใคร ให้เขาต้องมาสีโรราบกับสิ่งที่เราเป็น การใช้อำนาจโดยไม่ชอบธรรม การเป็นคนเผด็จการ การเป็นคนหัวแข็ง หรือว่าเซลฟ์จัดเนี่ยไม่ได้ช่วยให้ชีวิตเรามีความสุขขึ้นเลย การลดอัตราตัวตนลง การมองคนอื่นอย่างสิ่งที่เขาเป็น การไม่ตัดสินผู้อื่น การมองผู้คนปราศจากอคติเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ล้ำค่าจริงๆ และผมก็เชื่อว่ามันล้ำค่าของเงินทอง และทุกๆสิ่งบนโลกใบนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนแบบไหนสีผิวใด เพศใดก็ตาม ขอให้คุณระลึกรู้อยู่เสมอว่าทุกสิ่งที่คุณทำ และทุกสิ่งที่คนอื่นทำ มีเหตุผลของเขาและคุณอยู่เสมอ นี่คือการเข้าใจมนุษย์แบบพื้นฐาน แต่นอกถ้าเกิดสมมติเราไม่เข้าใจเขาเหล่านั้น มันก็จะสร้างปัญหาต่ออนาคตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย เราลองเปลี่ยนท่าทีดูดีไหม จากการที่เราสมัยก่อนเนี่ยต่อต้านกับความคิดเห็นที่ไม่เหมือนกับเรา เราลองเปิดใจรับฟัง บางทีความแตกต่างทางความคิด อาจจะทำให้ความคิดชุดเดิมของเรามาเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นก็ได้เช่นกัน บางครั้งชุดความรู้เก่ากับชุดความรู้ใหม่ สามารถนำประยุกต์ใช้ได้ รวมถึงเราจะเปลี่ยนแบบถอนรากถอนโคนเลยก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าบางครั้งเนี่ยความรู้วันนี้วันที่จบสิ้นหรอก เพราะวันนี้เราก็รู้แบบนี้ พรุ่งนี้เราก็รู้อีกแบบหนึ่ง แต่ละคนมีความคิดเห็น มีข้อเท็จจริง รวมถึงมีข้อมูลในสมองเนี่ยที่ลดหลั่นกันไป ถ้าเกิดสมมติเราไม่ยอมตั้งใจฟัง แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าความคิดที่เขากำลังพูดเนี่ยมันจะส่งผลต่อชีวิตเราในด้านบวกหรือด้านลบยังไงได้บ้าง ผมคิดว่ามันคือโอกาสที่สำคัญที่สุดในชีวิตที่มันทำให้เราได้เสียเวลาอย่างมีประโยชน์ นั่นคือลองตั้งใจฟังดู ฟังในสิ่งที่เขากำลังพูด สิ่งที่เขากำลังอธิบาย นั่นแหละสังคมต้องการคนเหล่านี้ให้มากที่สุดเท่าที่มากได้ ความสุขของชีวิตอยู่ที่เราจะพบเจอคนที่มีบทสนทนาที่ราบรื่นหรือไม่ แต่บางครั้งการรับมือกับบทสนทนาที่ไม่ได้เรื่องก็เป็นสิ่งจำเป็น แน่นอนว่าเราทุกๆคนก็อยากจะตั้งเป้าหมายว่าฉันขอให้เจอคนที่ฉันรักและเขาก็รักฉัน ทุกอย่าง happy ending แน่นอนการที่เราจะพบเจอคนที่คุยรู้เรื่อง ทุกอย่างราบรื่นเนี่ยเราก็คาดหวังไม่แพ้ไปกับความสัมพันธ์อื่นๆเลย แต่แน่นอนว่าชีวิตนี้มันคือบททดสอบบางอย่าง ให้เราเรียนรู้จากตัวเองมากขึ้น และรู้จักมนุษย์มากยิ่งขึ้น ว่าเราไม่สามารถบังคับหรือกะเกณฑ์ คนที่เราเข้าไปเจอ หรือเขาเข้ามายังชีวิตของเราได้เลย หน้าที่ของทุกๆคนและหน้าที่ของผม คือเรียนรู้ที่จะปรับตัวและแก้ไข อะไรที่ผิดพลาดเราก็จงเรียนรู้ให้เร็วที่สุด อะไรที่ดีอยู่แล้วเราก็รักษาไว้แล้วก็ต่อยอดพัฒนาไปเรื่อยๆ ชีวิตไม่มีจบปริญญา ชีวิตไม่มีวันหยุดที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวของเรา ทุกๆวัน ทุกๆเหตุการณ์ มันคือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้กับมันเสมอ ต่อให้เรามีความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่น ต่อให้เราอยู่ครอบครัวที่อบอุ่น หน้าที่ของเราก็คือเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวของเราให้มากที่สุด เราจะทำอย่างไรให้ครอบครัวเราอบอุ่นมากขึ้น การเลี้ยงลูกคนหนึ่งเนี่ยเราต้องเลี้ยงดูด้วยวิธีใด นี่แหละมันก็เกิดจากการที่เราตั้งคำถามกับมันและถ้าเราไม่เคยฟังใครถ้าเราไม่รู้สึกว่าอยากจะตอบโต้กับความรู้สึกของเราเองด้วยความใคร่รู้เนี่ยความรู้สึกของเรามันก็จะมาลายหายไปและเป็นโมฆะในที่สุดการคุยกับคนอื่นและการคุยกับตัวเองมันเป็นการตอบสนองเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันว่าเรามีแง่คิดยังไงต่อสิ่งต่างๆที่มันเข้ามาอย่างความคิดของเรานั่นแหละมันคือท่าทีที่ตอบสนองต่ออนาคตของเราเช่นกันอย่าเพิกเฉยสิ่งที่มันเข้ามาอย่าเพิกเฉยผู้คนที่เรากำลังเข้าไปคุยด้วยอย่ามัวสนใจแต่เรื่องของตัวเองจงสนใจเรื่องของคนอื่นบ้างเพราะเรื่องของคนอื่นเขาก็สำคัญไม่แพ้ไปกว่าเรื่องของเราเลยเผลอๆบางทีเราอาจจะได้แง่คิดแง่มุมรวมถึงสิ่งที่เขากำลังทำเนี่ยเขาถูกหล่อหลอมมาด้วยรูปแบบใดเราก็จะได้เข้าใจเขามากขึ้นเข้าใจครอบครัวของเขาเข้าใจแนวคิดทัศนคติของเขาเหล่านั้นมีหนำซ้ำเราก็สามารถปรับใช้กับชีวิตของเราได้เองถ้าเรานำมาปรับใช้อย่างถูกวิธีเราทุกคนมีความคิดเห็นที่แตกต่างและหลากหลายอย่างยิ่งเราจึงไม่สมควรที่แสดงกิริยาอาการของการปิดกั้นหรือว่าไม่เปิดใจในการรับฟังผมเชื่อว่าข้อความนี้มีคนหลายคนที่เห็นด้วยและก็มีคนหลายคนที่ไม่เห็นด้วยนี่คือความแตกต่างและหลากหลายถ้าเกิดสมมุติทุกคนรับฟังซึ่งกันและกันมันจะเป็นความแตกต่างและหลากหลายได้อย่างไรและผมเชื่อว่าสังคมสมัยนี้มีคนฟังน้อยกว่าคนไม่ฟังและแน่นอนว่าถ้าเกิดสมมติเราไม่ฟังกันเลยเราจะเข้าใจกันจริงๆได้อย่างไร เราไม่ต้องดูสเกลที่ใหญ่มากเราดูสเกลระดับครอบครัวแค่เพื่อนแค่แฟนบางครั้งเนี่ยเรามีปัญหากับเพื่อนกับแฟนเรายังต้องจับเข่าคุยเลยมีอะไรก็ต้องสนทนากันปรับความเข้าใจกันมีอะไรที่เราผิดใจกันเราก็ต้องมีความคิดเห็นที่บ่งบอกเขาเหล่านั้นอย่าพยายามนินทาลับหลังอย่าพยายามทำให้เหมือนว่าเขาไม่สำคัญต่อชีวิตของเรานั่นแหละจึงเป็นเหตุผลว่าถ้าเกิดสมมติเราทำได้ในแบบนี้ผมคิดว่าผลลัพธ์เนี่ยมันน่าจะออกมาในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นไม่ว่าต่อตัวเราและต่อคนอื่นขอแค่เพียงเราเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมี feedback แล้วก็ผลลัพธ์ตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยสุดท้ายนี้ทุกคนในโลกใบนี้ล้วนแต่เคยทำผิดพลาดไม่ว่าทางตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามการให้อภัยตัวเองเป็นและให้โอกาสคนอื่นได้สองสิ่งนี้จะทำให้เรามีพื้นที่ในการยืนเพิ่มขึ้นถ้าเราทุกคนไม่อยากให้โอกาสคนอื่นก็ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยเราให้โอกาสตัวเองได้ไหมเราให้โอกาสตัวเองได้ยืนได้มีพื้นที่เล็กๆที่เรายังสามารถแสดงออกในสิ่งที่เราอยากที่จะเป็นผมเข้าใจดีหลายๆคนอยู่ในครอบครัวที่นิสัยไม่เหมือนเรามีความคิดเห็นที่แตกต่างบางคนอยู่ในครอบครัวที่เห็นแก่ตัวเขาเหล่านั้นต้องปรับตัวอย่างยิ่งเพื่อให้เข้ากับสังคมภายนอกได้อย่างง่ายดายไม่ใช่เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราหล่อหลอมมาในพฤติกรรมเดิมๆซ้ำๆที่เราเจอทุกๆวันแน่นอนเราจะเป็นสิ่งที่เราเห็นเป็นสิ่งที่เรามองในทุกๆวันไม่ได้เป็นในสิ่งที่เราอยากที่จะเป็นแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราควบคุมตัวเองได้แล้วเรามี self-control ที่หนาแน่นมากๆมันเราจะพบอิสรภาพอย่างแท้จริงเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนตัวเองได้ถ้าเรานำตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ถูกต้องเราก็จะมีแนวโน้มที่มีพฤติกรรมที่ถูกต้องตามบางคนไม่พูดเรื่องคนอื่นเลยพูดแต่เรื่องตัวเองบางคนไม่เคยฟังใครเลยแน่นอนนิสัยเหล่านี้ก็จะติดตัวเราไป แต่ถ้าเรารู้มีสติตื่นรู้เราจะตระหนักรู้ได้เลยว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ทำให้ชีวิตของเรามีความสุขมากขึ้นมันจะรังแต่ทำให้เราทุกข์มากกว่าวันนี้คือโอกาสที่เราเปลี่ยนแปลงเข้าใจตระหนักวันหนึ่งเราก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่างหมดจดแล้ววันนั้นคุณก็จะขอบคุณว่าวันนี้เราได้ทำสิ่งที่ดีที่ทำให้ชีวิตเราดียิ่งขึ้นไม่ใช่เพียงความสุขในชีวิตของเราเองแต่คือความสุขมวลรวมที่ใครที่เขาเข้ามาอยู่ใกล้เราเขาก็จะมีความสุขตามไปด้วยผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ